生まれて女神幅も I receive you そのままあなただけ I receive you 丸ごと受け止めて。
หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า 100,000 คน รับกลาง 24 ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ ลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ เอาละครับผมคลิปนี้เรามาอยู่กับ TM Sky เนี่ยนะครับผมนะแน่นอนนะครับผม gameplay โดยคุณ Sky เลยนะครับผมจากเรือ TM นะตัวละครที่เขาเล่นนะครับผมเป็นแชงกับไคโดบูตันนะครับผมนะโอบู120 กว่าเลยนะนี่ครับผมเป็นเหรียญของไคโดนั่นเองนะครับผมนะออฟค่อนข้างจะเถื่อนเลยนะแล้วก็อันนี้เป็นออฟของแชงคูสบูตันนะครับผมบูตันคู่เลยนะเหรียญ3บัวแล้วได้ทั้งหมด6แท็กนะครับผมซับ169 เกือบ170นะครับผมไอดีโคตรฟูเลยนะมาดู step ของคุณสกายกันนะครับผมคลิปนี้แน่นอนผมไม่ต้องเหนื่อยนะครับผมให้คุณสกายอัดมานะ สบายหน่อยนะผมคิดไม่ต้องเล่นเองนะจ๊ะโอ้โหเลือด30,000เลยนะครับแชงเรียกว่าตึงโคตรนะ แต่ช่วงนี้ตู้แชงมาด้วยนะผมเผื่อใครอยากได้ step แชงของระดับ top เซิร์ฟนะก็สกายก็ถือว่า จะเป็นเขาเรียกว่าตัวอย่างที่ดีในการเล่นแชงเลยนะมาถึงก็จิ้มเลยนะครับผมแล้วก็โดดปาดลมรันเก็บ stack ไปทีนึงฮะโอ้โหเรียกได้ว่าหลบแบบมีฮาคิหลบแบบมีฮาคินะครับผมมาดูโอ้โหฮาคิหายแล้วนะครับผมโดนติดไฟ ลูฟีดนะครับผมนะโอเคตีได้อยู่ได้อยู่โอ้ลูฟีดมันหลบแม่นนะครับผมมันหลบแม่นจังหวะ ล้มไปเฮ้ยแต่แปลกๆนะเขาถึกมากเลยนะครับผมโอเคตีโอ้โหบิ๊กมัมดอกละ 4,000 5,000 โอ้โหบิ๊กมัมเกือบแตกนะ บิ๊กมัมเกือบแตกโอ้บิ๊กมัมเก็บเลือดนะครับผมโอเคจิ้มหน้าเลยนะครับผมไม่ได้นะติดไฟซะงั้นถ้าติดไฟเราจะตีเขาเบานะครับผมโรมรัน <laughs> แม่โรมรันพลาดอ้าว perfect dodge ได้นะแก้เขินนิดนึงครับผมคิดโรมรันพลาดนะ ติดภูเขาน้ำแข็งนี่ไงจิ้มไปหนึ่งทีนะผมมาดูว่าคุณสกายโอ้โหโดนก็เรียกว่าเซตหย่อมานะผมแห่มาทีนึงโอเคบิ๊กมัมก็รับมือยากอยู่นะครับผมตัวนี้บิ๊กมัมมันใกล้แตกแล้วนะโอ้โหเมื่อกี้มันจังหวะมัน bug นิดนึงนะครับผมเห็นเขาจะลมรันแล้วล่ะโอเคติดช็อตไปทีอ้าวได้อยู่นะผมติด boost บิ๊กมัมยังไงบิ๊กมัมตัวนี้ไม่น่ารอดนะครับผมติด boost ไปน้องโดนว่ะเอ้ยเขาติด boost เหมือนกันโอเคระวังเขาติด boost เหมือนกันจิ้มเลยติดมือนี่ <laughs> โชคดีจัด 5% เหลือ 100% เรียบร้อยนะครับผมโดนติดมือไปนะ โอเคเขาเอาจนได้นะครับผมบิ๊กมัมแตกจนได้นะถ้าเขาไม่มีบิ๊กมัมนี่ก็ถือว่าไม่มีใครกันธงแล้วนะโอเคหลบออกมานะผมอ้าวไคโดพยายามจะยึดไม่ได้นะผมเกตธงไม่พอนะโอเคคิสลอโอ้จิ้มดอกละ 6,000 เจโดแตกเลยนะผมสีฟ้าก็มาเหอะ มีฮาคิอยู่นะครับไม่ต้องกลัว skill อ้าวเรียบร้อยเรดิโอไนท์อย่างนั้นเหรอเรียบร้อยครับผมตายฮะกระโดดรบโอ้โหเก็บไป3นะครับผมแมตช์นี้เก็บไป3ตัวนะครับผมโอเคระวังนิดนึง คิสลอโอเคโรเจอร์โอ้โหโรเจอร์จะมาเอานะผมจะมาเอาแชงเพราะรู้ว่าแชงเก็บแตกแล้วนะ โรเจอร์พุ่มเอาเฮ้ย โรเจอร์มัน โดนดูดไปนะจิ้มหน้าอีกหนึ่งทีโซโลมาโซโลมาใจเย็นหลบออกมานะครับผมแล้วก็นี่ฟาดเลยนะผมลูฟี่สู้เราไม่ได้ตายเกิดเลยแล้วก็โดดโลมลันไปหนึ่งที หลบไม่พ้นนะผมแล้วก็นี่ตี แต่เมื่อกี้เขาเหมือนเขาจะนี่ชาร์จอซูล่านะครับผมถ้าโดนไปก็เจ็บอยู่นะ คุณสังเกตว่าสกายพยายามจะเลี้ยง skill 2ด้วยนะครับผมเพื่อให้ def ยังอยู่นะคือถ้ามี def เนี่ยแชงมันก็จะถึกนะครับผมมันนี่คือความโกงของเขานะโรมรันโรเจอร์แตกเลยนะครับผม30,000โอเคมาเขาจะเลี้ยง def ไว้นะครับผมชาร์จ max นะ จิ้มแตกเลยนะครับผม2ตัวโอ้โหติด boost พอดีนะเกมไม่พลิกเลยนะครับผมโอเคจบไปครับสำหรับแมตช์แรกนี่คือระดับ top เซิร์ฟเลยนะจำไปเล่นกันได้นะครับผมหาดูเทคนิคกันได้นะโอ้โหเรียนสามว่าเขาตึงมากนะครับผมโอเคครับจบไปแมตช์แรกครับแต้ม 8,000 เลยนะโอ้โหเรียกได้ว่าค่าเยอะมากนะครับผมโอเคไปพบกันแมตช์ต่อไปกันเลยฮะ ใครที่กำลังมองหา ID ดองไปเปิดกาชาผมมีเว็บมาแนะนำนั่นก็คือ Zombie Rush นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่มกาชาราคาเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทซึ่งคุณสามารถลุ้นรับ ID ดอง 5,000 เพชรในราคาถูกสุดๆรวมไปถึงตัวละครระดับ Extreme ใน ID ด้วยโอ้โหคุ้มขนาดนี้นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยนะจ๊ะ โอเคครับมาแมตช์ที่2กันนะครับผมนั่งอยู่ในด่านของมารินฟอร์ดนะครับผมด่านนี้แชงก็ค่อนข้างจะเก่งเลยนะครับผมแต่ยุคนี้เป็นยุคคิดรอนะครับผมนะแชมป์บุตตันนะครับผมคุณสกายเนี่ยมาดูครับว่าเขาจะรับมือยังไงนะ ฝั่งนู้นเขามีแชงเหมือนกันนะครับผมน่าจะเถื่อนอยู่นะนี่เปิดไปแล้วนะครับโอ้โหแคคเกอร์โดนเลยฝั่งเราไม่มีประมาณนะครับผมแคคเกอร์จะแห้งๆนิดนึงนะแคคเกอร์จะแห้งๆหน่อยนะครับผมเจอแชงนะโอ้โหนี่ครับผมแชงฝั่งนู้นก็บูตัมกันนะต้องระวังต้องระวัง <laughs> เดินเดินเดินหลอยตามนะครับผมโอเคระวังนึงกระโดดโรมรัดใส่บิ๊กมัมแตกเลยนะค่อนข้างจะแรงเลยจิ้มไปหนึ่งทีไม่โดนนะครับผมกระโดดรบ ใจเย็นนะ ใจเย็นครับจังหวะนี้โอ้โหประดาบนะครับผมดั่งจอมยุทธ โอเคคิดรอดึงนะคิดรอดึงเนี่ยผมใช้ตัวนี้เก่งอยู่นะ จิ้มไปนะผมต้องระวังโดนแทงอาจจะแตกได้หลบได้นะผมเรามีเดฟด้วยไงโอเคแล้วก็โรมรันไปหนึ่งทีโอ้โหมาแชงพุตตันจะถึกมากๆเลยนะผมฝั่งนู้นก็พุตตันกันนะโอเคจิ้มหน้าไปเรียบร้อยผมแชงแตกแล้วนะน่าเป็นแชงพุตตันนะผมแตกไปแล้วโอเคคิงว่าไงโอเคต้องระวังนิดนึงจิ้มไปเลยนะผมโอ้โหเก็บ2นะเมื่อกี้จังหวะนะผมเก็บ2ตัวในระยะเวลาอันสั้นนะผมโอเคคือจังหวะ skill เขาแม่นมากนะโอ้โหเก็บอีก2นะผมไม่น่าเชื่ออะไรครับเนี่ยหาจังหวะใช้ skill แม่นเกินนะผมนะนี่แหละแล้วก็ดึงทมินไปนะครับผมนะมีคนบอกว่าพี่พูดทมินบ่อยจังเลิกพูดได้ไหมนะครับผมบางคนก็ชอบเปล่าติดปากเข้าใจป่ะ นะผมถ้าไม่ชอบขออภัยนะครับโอเคแต่พูดน้อยลงแล้วโอ้โดนแครกเกอร์นะครับผมติด boost นะ <laughs> ติด boost เลยนะโหเลเวล98นะถึกเกินเก่งเกินนะผมโอเคนะผมมาดู step ไคโดกันบ้างนะจะแพ้หรือเปล่าเดี๋ยวแพ้ไปทีโอ้โหโดนเรียบร้อยครับผมโอ้โหไคโดมีหลายตัวนะต้องระวังทำอะไรนี่ตีนะผมดูว่าแก้เกมยังไงนะเขาจะ warp ยังไงติดโอ้โหติดฐานะแล้วครับผมไม่ไหวฮะวันนี้เวลาดึงธงก่อนไม่ต้องรีบ หลบได้นะครับผมนะบิ๊กมัมเขาเมเซอร์รักษาสิวนะครับผมโอเคยึดเรียบร้อยมาดูนะครับแต่ไม่น่า warp ไปนะไม่แน่ใจเขาจะ warp หรือเปล่าโอเคแลกไปนะครับผมจะมี skill แล้วจะมี skill แล้วแห่ไปทีเอาล้มนะครับผมน่าเสียดายโอเคไคโดบุตตันก็ถึกอยู่นะผมว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะครับผม อ้าวแชง ตัวนี้นะครับผมแชงตีลบฮาคีออกทมินแล้วก็โอ้โหโคซัสเซหลบได้พอดีฟาดหน้าเลยนะครับผมนะระวัง เกือบดึงได้นะครับผมตายก่อนโอเคเรียกว่ายื้อได้นะผมคนนี้ก็แชงบุตันนะโอ้โหบูทไม่น้อยนะครับผมนะตึงเหมือนกันตึงเหมือนกันนะผมโอเคดูนะกลับมาเล่นแชงอีกหนึ่งทีนะผมโหจะชนะหรือเปล่าตรงกลางเหมือนจะโดนนะครับเหมือนจะโดนนะแล้วก็จิ้มไปหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยครับผมหลบแล้วก็ปาดตายเลยนะครับผมจังหวะนี้เห็นไหมเขาออก skill แม่นนะคือต้องบอกเขาออก skill ค่อนข้างแม่นนะครับผมจังหวะนะแบบไม่โอ้โหโดนจิ้มอะไรวะเนี่ยตายเฉยนะครับผมโอ้โหเป็นอีกคนนึงนะผมเป็นแชงกันนะโอ้โหแรงเกินแล้ว meta แชงจริงๆนะครับโอเคชนะไปนะครับผมนะสำหรับแมตช์นี้ก็โอเคไปพบตาต่อไปกันเลยฮะ โอเคครับมาตาที่3กันนะครับผมคลิปนี้จริงๆก็เป็น gameplay ของคุณสกายเลยนะครับผมเล่นให้ผมนะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะเล่นทั้งคู่เลยนะครับผมไม่ได้จำกัดแค่แชงนะก็จะมีไคโดด้วยนะครับผมนะก็จะเล่นคู่กันเลยนะครับผมไม่ใช่คลิปแชงอย่างเดียวนะแต่ว่าแชงเขาโหดมากไงไม่ค่อยตายไงตายยากอะไรเงี้ยนะ มันเป็น meta เขาจริงๆนะครับผมนะ โอเคนี่เขาจะไม่รีบ roam run roam run หนึ่งทีแตกเลยโอ้โหเห็นไหมเขาออก skill แม่นนะคือบางจังหวะเนี่ยผมจะออก skill ถ้าผมเป็นเขาอะนะแต่เขาเน้นๆแบบ ออกจังหวะมันแม่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็น sense ในการเล่นของแต่ละคนนะผมไม่มีผิดไม่มีถูกหรอก แล้วแต่คนนะ roam run เห็นไหมเขาจะแม่นนิดนึงนะครับผมนะคือโดนแน่ๆอะไรประมาณนี้หาจังหวะนะครับผมนี่เขาจะกดล็อกเป้าตลอดนะครับสังเกตว่าเขาจะกดล็อกเป้าได้นะครับผมนั่นนี่ตีเลยนะครับผมอู้จิ้มไปนะเป็น combo โอเคธงตามเยอะเลยนะคุณสกายจะแก้คืนได้ไหมนะครับผมจิ้มไปเรียบร้อยแหกโอเคไคโดมาดึงใช่ไหม ให้ไคโดมาดึงนะโอเคกระโดด roam run โอ้โห27,000คิดรอไม่ได้เก็บแตกมันหรือเปล่านะครับผมนะแตกเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวดึงก่อนนะเราคุณสกายไปดูครับไปโดน5ธงนะอุ้ย โรเจอร์จิ้มมันจิ้มมัน <laughs> จิ้มคืนหมันไส้หมันไส้จริงๆหลบได้นะโอ้โหมันเอาสเน็กแมนมาเลยนะดีว่าพลิ้วนะผมจังหวะบิ๊กมัมมันไม่มานะครับผมบิ๊กมัมกระโดดรบโอ้โหบิ๊กมัมมันเนี่ยครับผมเขาพยายามจะออก skill ให้ได้ไงแต่บิ๊กมัมมันรู้ไงเอ้า บิ๊กมัม บิ๊กมัมแม่ง ยังไม่ทำอะไรเลยนะโอ้โหลุกขึ้นมาล้มไปอีกหนึ่งทีโอเคก็ติด boost นะครับผมจังหวะ น่าจะยังไงครับลมรัด กระเด็นออกมานะครับผมคิงอ้าวคิงฝั่งเรายื้อไว้นะครับผมโอเค อย่างนี้ก็ดึงธงเลยครับไม่ต้องบวกนะครับผมดึงเลยโอเคคิงอันนี้คิงฝั่งนู้นนะครับผม ระวังนิดหนึ่ง skill 2ปลอดภัยโอ้โหไคโดก็ warp แม่นเกินนะครับผมแม่งเก็บ2ตัวเลยมั้งเก็บทั้งบิ๊กมัมทั้ง ดูดิมันเถื่อนนะครับผมไคโดตัวเนี้ยชอบนะครับผมนะมัน warp ไปก็แตกหมดเลยนะโอเคแล้วก็โรมรัน1ที 25,000คุณเห็นไหมโรมรันนี่ 25,000เลยนะมันรุนแรงมากเลยนะครับผมจังหวะนี้นะโอเคเลือดเขาเลี้ยงไว้เหลือ 2,000 เอ้ยเหลือ 5,000 กว่านะ ดูว่าเขาจะตายหรือเปล่านะครับโอ้โห skill 2จะเข้าอีกแล้วอะ skill 2เข้าอีกแล้วนะครับผมโอเครบโอ้โหหลบไม่พ้นนะครับจังหวะนี้เดินไกลไปนิดนึง โอ้บิ๊กมัมตัวนี้ก็เถื่อนนะครับผมดูค่าพลังดูเหรียญนะน่ากลัวอยู่นะ โอเค นะครับผมเป็นไคโดกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวหาว่าไม่ได้เล่นเลยนะแข้งเขาเถื่อนเกินแห่ไปทีไง โอ้โรเจิดอ้าวตายว่ะโอ้โหคิดรอโดนไคโดไปดิไม่มี stack นะครับผมมันคิดรอมันเลยไม่ถึกอะนะ โอเคอ้าวโรเจอร์อุ้ยโดนไปนะครับผมโอ้โหสวยครับผมตอนนี้เพื่อนเล่นดีเพื่อนเล่นดี โอเค ระวังนิดนึงไม่ตายนะครับผมถึกมากเลยนะถึกไคโดนี่ถึกจัดเลยนะครับผมโอเคนะจบไปครับเรียบร้อยครับแมตช์ที่3นะครับผมโอ้โหชนะอีกตามเคยนะโอเคเดี๋ยวไปพบกับแมตช์สุดท้ายกันเลยนะครับผม
来い、お前らの力見せてみろ。
เอาละครับคลิปสุดท้ายคลิปสุดท้ายนะครับผมแมตช์สุดท้ายแมตช์สุดท้ายไม่ใช่คลิปสุดท้าย <laughs> แมตช์สุดท้ายนะครับผมขอบคุณคุณสกายมากนะครับผมทีมสกายนะกลับมาทำคลิปให้ผมอีกหนึ่งรอบนะครับผมเผื่อว่ามีคนที่ติดตามช่องผมน่าจะพอรู้จักเขาเลยนะครับผมนะบอกเลยว่าคนนี้ไม่ธรรมดานะครับผมฝีมือเรียกได้ว่า top ระดับ top เซิร์ฟนะผมนะอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกับคุณสกายด้วยนะครับผมจะได้ทำคลิปต่อๆไปแห่ไปทีโอ้โหหมื่นกว่าหมื่นกว่ายับเยินนะจ๊ะ ไคโดแล้วนะครับผมเล่นแชงหลายตาขอเปิดไคโดบ้างฟันหน้าเลยนะครับผมไม่โดนนะเรียกได้ว่า warp แม่นๆจุกๆไปทีดึงมันที่เรียบร้อยนะครับผมโอเคนี่ถอยออกมาก่อนจะยังไงต่อครับจะไปไหนต่อคือเขาจะกดล็อกเป้าตลอดเลยนะคุณเห็นไหมเหมือนกับเขาจะเล็งกดล็อกเป้านะครับผมซึ่งมันเป็นพื้นฐานของการเล่นนะแห่ไปทีเรียบร้อยครับผมคือการล็อกเป้าจะทำให้การตีปกติมันโดนด้วยนะโอเคแชงนี่ไงแชงหลบทมินนะครับผมนะ อุ้ยโดนเลยนะครับผมโอเค skill 1จะเข้าแล้วใจเย็น skill 2ขออภัยนะครับผมนะแล้วก็แห่หนึ่งทีเกือบแตกหลบได้แชงว่าไงจะติด boost โอ้ติดมือติดมือติดมือก่อนโอ้ ล่วงลงมานะครับผมด่านนี้แบบ แหมเซ็งจริงมันล่วงลงมา โอเคหลบได้แล้วก็ดึงธงสิครับรออะไรพี่โซโลไปจัดการเลยนะปึ้งเรียบร้อยจะเน้นดึงธงเว้ยเน้นดึงธงคือต้องบอกงี้ก่อนนะครับตอนที่คุณสกายอัดคลิปนี้ไหมผมคุณสกายบอกว่าแมตช์นี้สังเกตไคโดดีๆแล้วกันนะครับผมว่ามันเถื่อนมากนะนี่ไงวาร์ปโคซัตเซโอ้พูดจะไม่ทันขาดคำอุ้ยแห่ไปทีนะครับผมเมื่อกี้จังหวะอะไรไม่รู้นะครับผมชุลมุนโอเคเอาคิงเขาก็ดึงนะไม่เป็นไรไม่รีบโอ้โหเสียงตึงครับผมคิงเขาก็ตึงไม่ธรรมดารบออกมานะครับผมนี่โอ้โหไคโดถึกมากเลยนะไคโดก็ถึกเลยนะครับขนาดลดเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดโดนหน่อยหนึ่งนะโอเคไม่เป็นไรดึงแล้วกันสลับธงกันดึงเราก็ได้เลือดแกก็ได้เลือดไงแต่แกใกล้ตายไงเขาจะไปแห่ทีหลบออกมาไม่หลบนะครับโอ้หลบได้พอดีโชคดี ตีหน้าเลยนะครับผมตีโอ้โหติดช็อตติดช็อตนี่ไคโดก็ถึกมากเลยนะผมสังเกตหลายทีแล้วนะครับผมแล้วก็โคซัตเซหนีไปนะครับผมไม่เอาก็ได้ธงอ่ะไม่เอาก็ได้ เรียบร้อยมีเพื่อนมาเติมแล้วนะครับผมสายวิ่งครับ ไคโดมันยังเก่งเลยนะ meta ยังไงมันก็โกงนะครับผมสำหรับไคโดนะโอเคเราต้องรีบลงไปดึงธงแล้วนะแห้งหนึ่งที่โอ้โหเรียบร้อยนะผมว่า skill เขาจะแม่นมากๆเลยนะครับ เขาจะอ่านเกมด้วยนะว่าแบบศัตรูลงมาต้องเจอแน่ๆอะไรประมาณนี้นะผมแล้วก็ดึงเรียบร้อยโอ้โหไคโดดึงธงรัวๆเลยนะแมตช์นี้แล้วก็ warp มาอีกฝั่งหนึ่งอ้าวไม่ให้ดึงนะผมจังหวะนี้หลบออกมาไคโดฝั่งนู้นเขา warp กันนะโอ้โหขอดึงได้ป่ะเราจะเอา skill อ่ะนายเราจะเอา skill ไม่ได้ไง โอเคใครมานะครับผมเหลือ10วินะครับมาดูนะว่าจะ พลิกหรือเปล่านะครับผมเหลือ3 2นะครับผมไม่ใช่เหลือ3ธงนะครับผมแล้วก็ดึงเป็น4ยึดทมินเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะยังไงฮะถ้าเพื่อนโซนให้ก็จบนะครับผมตรงกลางโดนป่ะโอเคตรงนี้รอดแล้วนะตรงนี้รอดแล้วไคโดไม่ไหวแล้วอ้าวมัน warp หนีเลยมันทิ้งธงเลยเรียบร้อยครับผมโอ้โหเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาดึงกี่ธงนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะโจมตีบอสเลยเอางี้ดีกว่านะครับผมมาดูนะก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณจริงนะขอบคุณสกายด้วยนะครับผมใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ